ราศีพิจิกครับมีเรื่องดีๆนะฮะหรือข่าวดีนะครับ อยู่ช่วงประมาณ สิบเจ็ด วันนะครับช่วงที่ดาวพุธเขาย้าย สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด เดือนกันยายนนี่นะครับปกติเนี่ย ดาวพุธเขาย้ายหนึ่งเดือนนะครับ ย้ายครั้งหนึ่งนะฮะแต่รอบเนี้ยสิบเจ็ด วันเองนะฮะแถมดาวพุธรอบนี้มาดีให้คุณกับคนราศีพิจิกเป็นพิเศษด้วยนะครับแหมเรื่องดีๆเนี่ยมันสั้นนะฮะ เรื่องเหนื่อยๆนี่มันยาวจังนะฮะดาวมันก็แหมเหมือนทดสอบอะไรเราจังนะครับโอเคครับมาเรื่องแรกครับเพื่อนๆครับรู้ไหมว่าช่วงดาวพุธโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภเนี่ย ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะฮะ การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองมีเกณฑ์สำเร็จ การทำงานเชิงรุกหรือว่าการใช้คำพูดวาจานะครับในการขายงานในการขายของในการโน้มน้าวใจใครก็มีเกณฑ์สำเร็จ ถ้าจะทำเรื่องเอกสารต่างๆฮะบางคนอาจจะทำเอกสารต่างๆในเรื่องของงานนะครับหรือจะทำสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรมต่างๆมีเกณฑ์สำเร็จนะครับ จังหวะโอกาสมันมานะฮะเผื่อเพื่อนๆตั้งใจนะอยากจะทำอะไร เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญคนสำคัญหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับบางคนนะ ตั้งใจจะไปสมัครงานตั้งใจจะ ไปยื่นเอกสารยื่นวีซ่าอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่ว่าเรื่องของการทำหนังสือสัญญาการทำเอกสารต่างๆอะไรก็ตามแต่ละคนก็แตกต่างกันนะฮะแล้วแต่จังหวะชีวิตนะครับก็สำเร็จนะฮะ และเผื่อจะไปต่อรอง เรื่องของเรื่องสินค้าเรื่องอะไรต่างๆนานาก็มีเกณฑ์สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอกาสจังหวะมาให้คว้าไว้ เผื่อว่าตั้งใจจะขยับขยายขยื่น เรื่องงานหรือภารกิจต่างๆนะครับในช่วงนี้สามารถลงมือลงทุนหรือแม้แต่ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือก็มีเกณฑ์สำเร็จเพื่อนๆครับ ดาวพุธเนี่ยมันคือไหวพริบนะฮะ จริงๆมันหมายถึงเรื่องของการพูดคุยเจรจาโน้มน้าวใจใครด้วยนะครับ และจังหวะดาวมันเด่นผมก็เลยว่ามองว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดหรือว่าเครียดกังวลนะครับ มันจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดีนะฮะ โอกาสจังหวะมาให้คว้าไว้ บางครั้งเราอาจจะมีความตั้งใจนะครับ อยากจะเอางานอดิเรกมาทำในช่วงนี้ หรืออยากจะหารายได้พิเศษนะฮะในมุมต่างๆในเรื่องที่เราฝึกฝนในเรื่องที่เรากำลังพยายามอยู่นะครับ ออกมาทำในช่วงนี้นะครับมันก็มีโอกาสขยับขยายแล้วก็มีความก้าวหน้าความคืบหน้าได้อยู่นะฮะเพราะดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะฮะ ดาวพุธคือปากวาจาด้วยเนี่ยผมเลยบอกว่าปากอยู่ในตำแหน่งโชคลาภอ่าแล้วก็ ผสมคำสิครับ ปากวาจาพาโชคลาภพาความสำเร็จ แสดงว่า ถ้าจะคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญโอเคทำได้ทำได้ดีทำได้สำเร็จ หนำซ้ำนะครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวพุธนะฮะคือดาวโชคลาภนะครับ มันมีข่าวดีเรื่องอะไรบ้างดังนี้นะฮะหรือดาวแห่งข่าวสารนะฮะ ข่าวดีเรื่องแรกคือการคุยเรื่องสำคัญกับบุคคลสำคัญมีแนวโน้มสำเร็จ ข่าวดีสองคือ ถ้าต้องการ จะคุยการค้าธุรกิจธุรกรรมกับคู่ค้าคู่เจรจา หรือจะคุยกับลูกค้านะฮะคุยกับคนไม่รู้จักนะครับในเรื่องงานหรือมีการประชุมแปลว่าปากเป็นเอกก็พูดคุยแล้วคนเชื่อ เชื่อถือเชื่อฟังทำตามอย่างที่เราต้องการหรือทำตามที่เราพูดพอได้อยู่ โอกาสจังหวะนะครับเมื่อแต่ว่าต้องเน้นนะครับในช่วงนี้ปากวาจานี่ต้องตรงไปตรงมานะอย่าซิกแซกนะ ต้องซื่อสัตย์นะฮะถ้าคุยกับลูกค้านี่แบบต้องตรงไปตรงมา อย่า เรียกว่าหลอกลวงนะครับเด็ดขาดนะฮะมันมีดวงของการถูกจับผิดแล้วก็เดือดร้อนเนื่องจากการทำอะไรที่มันซิกแซก ฉะนั้นเราก็ พยายามตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ต่อ คู่ค้าคู่เจรจานะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะยื่นเอกสารสำคัญนะครับอย่างที่บอกตอนแรกว่าโอเคสำเร็จเพราะฉะนั้น เพื่อนๆบางครั้งจะทำเรื่องกู้ยืมนะฮะ ทำหนังสือ คุยกับแบงค์นะครับหรือจะรีไฟแนนซ์นะฮะหรือจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการชำระผ่อนผันผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะฮะมันเข้าทางเรา ผมก็เลยดูโอเคเผื่อเพื่อนๆมีความคิดหรือตั้งใจนะอยากทำ อะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับสามารถทำได้และทำได้ดีนะครับเห็นไหม จังหวะดาวโอกาสนะครับเรื่องเงินก็โอเคนะ เรื่องงานเขาเงินโอเคไม่ใช่ว่าต้องแบบเงินถุงเงินถังเงินเข้านะฮะทุกอย่าง ชาวพิจิก มันเหมือนกับว่าต้องเหนื่อยต้องต้องลำบากต้องปากเปียกปากแฉะถึงจะ สำเร็จหรือได้เงินทองมานะฮะจะไปซิกแซกจะไปคดโกงจะไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควรอะไรเงี้ยแล้วกะจะได้งานหรือได้เงินมาเนี่ยไม่ใช่เลยนะฮะ มันฉาบฉวยนะครับหรือวันหนึ่งดาวแห่งการถูกจับก็ได้หรือว่าความลับเปิดเผยนะฮะเราจะซวยยาวเลยนะครับมัน เจอทบต้นทบดอกนะฮะฉะนั้นชาวพิจิกเลี่ยงการทำอะไรที่ ผิดต่อกฎเกณฑ์ผิดต่อกฎบริษัทหรือผิดต่อกฎหมายนะฮะเด็ดขาดนะเพราะอะไรที่ผมต้องเน้นย้ำเพราะว่า โอกาสจังหวะมานะครับเผื่อเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเดี๋ยวจะมีงานเข้างานพิเศษ หรือมีข่าวดีๆมีคนวานให้ช่วยผู้ใหญ่เมตตา เนี่ยฮะคือสิ่งดีๆมันเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าเราไปซิกแซกเราไปไม่คุ้มเรียกว่าไม่ไม่ไม่ตรงนะเออ รับรองเดี๋ยวอยู่ได้ไม่นานฉาบฉวยนะครับคนที่เขาสนับสนุนส่งเสริมหรือคนที่คอยจะผลักดันหรือถ้าเราเดือดร้อน แล้วจะรอใครช่วยนะฮะถ้าเราผิดต่ออะไรก็ตามเนี่ย ก็จะไม่ช่วยนะครับนี่คือจุดที่เห็นว่าจุดแข็งเราคือเราตัวรอดได้พูดคุยสำเร็จแล้วก็เจรจาได้ความอดทนสูง แต่จุดอ่อนคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราผิดต่อกฎเกณฑ์หรือทำอะไรไม่ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวก็จะความแตกเราจะเดือดร้อนนะครับฉะนั้นเพื่อนๆครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะ จะคุยจะเจรจาจะต่อรองจะลูกค้าโอเคสำเร็จแต่ต้องคุยด้วยความ ถูกต้องแล้วก็ซื่อสัตย์นะฮะต่อลูกค้านะ แล้วข้อที่สองก็จะคุยเรื่องผลประโยชน์อื่นๆนะฮะอยากซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอันนี้มีเกณฑ์สำเร็จครับหรืออยากจะขายนะฮะในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ตั้งราคาให้ สมเหตุสมผลนะแล้วก็โอเคครับก็ขายไปนะฮะแล้วก็มุมดาวอย่างครับช่วงนี้ปากเป็นเอกก็คือถ้าจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้า โน้มน้าวใจใครนะฮะก็มีเกณฑ์สำเร็จครับเผื่อเพื่อนๆจะโน้มน้าวใจใครนะฮะช่วงนี้เขาพูดกับบัญจามีหลักมีเกณฑ์มีเหตุและผลค่อนข้างน่าพอใจนะครับก็มีโอกาสสำเร็จนะฮะจังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้ครับจริงๆแล้วนะ ดาวพุธดวงเนี่ยนะครับ เขาอยู่ในตำแหน่งแห่งการทำงานด่วนพิเศษ หรือเก่งในเรื่องการทำงานแบบด่วนพิเศษนะฮะไหวพริบดีแต่ช่วงนี้จะเจออะไรที่มันถ่วงเวลา อะไรที่มันทำให้สกัดดาวรุ่งหรือทำให้งานล่าช้าอันนี้คือสิ่งต้องระมัดระวัง ข้อประการสำคัญครับในช่วงนี้ดวงจริงๆแล้วเรื่องความรักเด่นด้วยนะ แฟนดวงแฟนก็เสริมดวงเรานะครับเผื่อเพื่อนมีไอเดียที่อยากให้แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา แล้วก็ดาวพุธนะครับเป็นเจ้าเรียกว่าเจ้าเรือน ลาภะโชคลาภแล้วก็เจ้าเรือนมรณะนะครับโคจรมาตำแหน่งลาภะโชคลาภมันจะมีโชคฟลุกๆนะ พอไหวนะฮะพอลุ้นนะฮะแต่ว่าอย่าไปโอ้โหทุ่มเทเต็มที่เลย คือซื้อหรือว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะหรือจะลงทุนอะไรก็ตามก็ใช้เหตุและผลเป็นหลัก ถ้าเหตุและผลโอเคมั่นใจแล้วมาดูดวงดวงบอกโอเค ก็โอเคลุยเต็มที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับเรื่องครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะ ดวงเงินผมก็โอเคผ่านนะติดขัดอะไรก็ตามเดี๋ยวหมุนได้นะฮะแล้วก็ได้ซื้อของถูกใจนะครับแล้วก็คุยเจรจาสำเร็จนะฮะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้โชคฟลุกหรือว่าได้อะไรพิเศษกว่าปกตินะฮะ ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่ไม่ที่แบบกังวลถ้ามีปัญหาเรื่องที่แบบเครียดนะฮะหรือก็ตามเดี๋ยวมีตัวช่วยมาทันเวลามากนะฮะจังหวะดาวไม่เสียครับแล้วก็ระวังก็คืออารมณ์นะ ระวังคือวาจานะครับอารมณ์เสียพูดคุยแล้วคำพูดมันจะแรงมันจะผ่านทะเลาะคนรอบข้างได้ ข้อดีนะครับในช่วงนี้คือคนเมตตาอย่างที่บอกนะฮะเผื่อจะมีไอเดียอะไรที่อยากทำส่วนตัว ลองเอามาทำได้นะหรือเอามาทดสอบทดลองลองเอามาดูนะฮะ หาช่องทางการเงินที่สองนะครับในช่วงปีนี้ให้ได้เพราะจังหวะดาวมันเด่นเดี๋ยวจะเจอช่องทางการทำเงินพิเศษนะฮะก็ถือโอเคครับขอให้โชคดีครับในช่วง สิบเจ็ด วันนะฮะสัปดาห์นี้ครับ สิบเอ็ดถึง ยี่สิบแปด นะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับในภารกิจนะมันยังยุ่งเยอะแต่ว่ามันผ่านนะฮะสอบผ่านนั่นแหละโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ